สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับเป็นน้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ฮอนไลฟ์พี่น้อง มาลบ กินเข่าวเศร้าไม่แห้งก็มันแดดหลาย กะอยู่ได้อยู่น้ำพอเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ มาย้ำตัวเลขแนวทางย้ำไม่ชัด จัดให้เห็นครับพี่น้องรูปแบบแนวทางพ่อเพชร
ขึ้นเลยครับผม
งวดวันที่สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลังจากมันขึ้นวันพระ พระพี่น้องมันขึ้นวันพระวันแม่อีกต่างหาก
โอ้ยแม่แรกได้มือนี่
หืม
โอ้ขายของจนมือแอก
คนกำลังขึ้นพี่น้องหมอลำดีหมอลำดังกำลังขึ้นหัน
เอฟซีมาหาหลายหลายเด้
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีแอดมินครับสวัสดีครับผม
สวัสดี สวัสดีเอฟซีทุกท่าน
เพชร
ครับ
ติด
ที่ที่ตามพ่อเพชรไก่ย่าง
กับแบบ
หาสบาย
เป็นหยังก่อน
เจี๊ยบ Channel บ่
เป็นหยังก่อนเป็นหยังก่อน
โอ้อันเจ๊เอียงบ่
บ่เป็นหยังมื้อนี้
ฮะ
เป็นหยัง คือหน้าตาตื่นเต้นใช่ไหม
ฮะ
แขกมาหลายหลาย
อ้าว
เออก็เห็นแอดมินมากก็ตื่นเต้นแล้วเนาะที่ได้ฝาก
อ้าว เตี้ยโอ้
ความไปหา
จะได้
อ่า เอฟ ซี เพิ่น
เออได้ปากได้บอกเอาอีซี่
อืม เขาได้ฝากได้บ่
คือว่าลังไหลเลื่อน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 เมื่อเขาบอกต่อฝุ่นต่อหาดไปข้างหลังหมดที
อ๋อ แต่เช้า <laughs> แต่เช้าแล้ว <laughs> เช้าแล้ว หันยายมาเซ็ตหมาแล้วมื้อนี้
เออ
<laughs> พอดียาย เอาไก่มา
เออขายดีไร
ท่านพอดี
โอ
เออ้ อ่าก็ฝากขอบคุณขอบคุณ
ขายดีขายดีครับพี่
เอฟ ซี ทุกคนที่มาอุดหนุนเนาะ
ลัง
ครับผม
ครับส้มตำอุดร
ไหลเข้ามา มือ
ร้านพ่อเพชรไก่ย่างครับ
มือมือแล้วจะตัวเขาเย็น
เอาเอามือนั่นมันหาลังมือมันกับมือละสิบมือละมือนั้นเป็นประวัติศาสตร์เศร้ากว่าตัววะ
โอ
ปัดโท
้
มันนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มสาม
เศร้ากว่าตัวมือนี่ก็ ใกล้เคียงอยู่เด้
อืม
เศร้าสามสิบสี่สิบ
อ่า
อืม
ห้าสิบเท่าไหร่ โทษ
สิบห้า อีกหก มันเป็นยี่สิบเอ็ดตัวแต่ว่า ยังอยู่สามตัว
ไอ้ยะ
ยี่สิบเอ็ดเหลืออยู่สาม
ครับ
ว่ามาได้พี่น้องสิเบิดก่อนได้สิบ่ได้กินไงดิ
เหลือเหลือสามตัวกำลังย่าง
ครับโอ้ได้เอาขึ้นย่างไปอีก
แมน
โอ
ฮะเพราะห้องกระบายสองนึงเนาะ
้ ครับผมเอา
ตำส้มแซ่บๆพี่น้อง
ห้าเทือ
อืม
ผู้เพิ่นไปเพิ่นมา <laughs> เอาผู้เพิ่นไปเพิ่นมาไม่เมื่อยทั้งเทือเพิ่นไปโรงพยาบาลกลับมาเพิ่นก็มาแวะกิน
โอ้ครับผมมาแวะเอา
แล้วก็ ทางนี้ก็ไปคำชะโนดเนาะที่ตะวันออกนี่
ครับผมอืมแมน
ทางนี้ก็วัดโดงน้องตาลอยู่ใกล้ๆนี่เขาเจ้าไปมา
แมน อืม
เที่ยวจังซี่เขาเจ้าก็แวะมากินข้าว
เพราะว่าเขาเจ้าหูจักแล้วล้านอยู่ไส
อืม ครับ
อืม
ฮู้จักแล้ว
เริ่มบูจักแล้ว
อืม
เริ่มแล้วสิ
จากน้ำแอดมินนี่ละ
ครับผม
อ่าฝากขอบคุณ
ต่อห่านไปเรื่อยๆนะพี่น้อง
เออขอบคุณครับขอบคุณแอดมิน
ครับผมแต่ละช่องเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ผู้ใดเบิ่งในก็ติดตามมาอุดหนุนพ่อเพชรได้ครับ เอฟ ซี ครับผม
บุญพระวาสนาทรงแล้วสิเฮ็ดเป็นไก่ย่างบุฟเฟ่ต์พี่น้อง เราก็เฮ็ดเป็นร้านกาแฟ
เออ
ใช่ไหม
อ้าวได้อีกก็ได้ไก่ไก่ย่างบุฟเฟ่
เออ
ผู้จัดการกันอยู่นี่
อ่า
ไก่ย่างของแอร์ไปเถอะจะหน่อยพี่น้อง
อ่า
บุญพระวาสนาทรงว่าบ่ได้ได้อพ่อเพชร
อ้าว
พ่อครัวกันอยู่นี่
ครับผมเอาเขา
ลูกน้องกันอยู่นี่
เข้าสู่ความฝันตัวเลขบาทนี้ครับเอฟ
ฮะ
ซี ครับผม ทำเป็นยังไงงวดแรกเขาปล่อยออกไปแล้วฝันดีบ่มือว่านนี่วันพระซ้ำดี
สวัสดี โอ้ย มันก็ฝันฝันดีมาตลอดได้ล่ะ
โอ
อ่าง้วดงวดนี้ฝันดีมาตลอดฝันอยู่ตลอดเนี่ย
อ่า
เออมันกันหัก เลขหัน ได้ตัวใหม่เรื่อย
เออ
อืม
แต่ว่า
กับบนนี้ตัวเก่า
มันก็บ่หนีตัวเก่าดอกมันก็อยู่ในหัน
อืม
ว่าแม่นเลขตัวใหม่
อืม
เอ่อความฝันใหม่แต่มันก็เกี่ยววนมาหาตัวเลขเก่าอยู่หันล่ะ
ความฝันใหม่ โอ
วน้อยู่น้ำมันเก่าเนี่ย
ครับผมอืม
ครับ
อืม
อ่า
คนนี้ไปใส่
อืม
มือนี้ย่ำโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรเนาะ
บ่บ่ทันโค้ง
อืม
บ่ทันโค้ง
บ้านโคง
บ่โค้งบ่
บ่โค้งไปใส่อยู่นี่
อ่าครับครับครับมีอีกได้อีก อืม
เข้าไปใส่
อืม มื้อนี้ก็จ่อเข้ามาเด้
เออ
ใกล้วันเข้ามาแล้วทุกขณะนะครับเนาะถ้าหากพ่อเพชรเพิ่นฝัน
อืม
คักๆเพิ่นก็สิโทรบอกอีกครับก็สิมา ย้ำอีกทีนึงนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม อันนี้คืออ่าแต่แรกๆฝันอย่างไรก็คือลืมแท้พวกฝัน
ฝันเอาบ่เริ่มได้ล่ะ
บ่
เจ้าของฝันไปเริ่มยังไง
ผู้ผู้ฝันบ่ลืมหรอแต่ผู้ฟังลืมแหม
บ่ฝันที่แรกเลยตองวดแรกคือ ฝันเห็นอ่าผู้น้อง อดีต ภรรยาน่ะเขามันศูนย์ปังๆมันเอา
ครับ
เอา กุญแจมาให้ดอกหนึ่งกุญแจมอไซค์มาเอากุญแจผู้ใดนี่
โอ้
อ่าบ่ล่ะ
อืม
แจผู้ใดนี่ มาให้มันก็ปรากฏว่ามันเป็นกุญแจมอเตอร์ไซค์จากมันคันใด
เออ เออ
มันมันก็ตรง มีมอเตอร์ไซค์คันเดียวอยู่นี่
อืม
มันก็ทะเบียนห้าแปดศูนย์ที่ให้ไว้
โอ้เออครับผมอืมอืม
ห้าแปดศูนย์ ครับ ก็หลังจากนั้นมากก็คือ เอ่อกับ ฝันว่าป่ามัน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 ติดด่างมันบ่ล่ะ
อ๋อ
โยกขึ้นจังสิมีแต่ป่ากับป่ากับเจ็ดมันบ่
เออ
เออ
ปลาเจ็ดปลาแปดนะ
อืม
แม่น
อยู่เทิงฝาก็สิป่าบนบ่
<laughs> ยกขึ้นเห็นได้บ่เด้
เจ็ดนะ
อ่า
นั่นน่ะได้เจ็ด
อ่าครับ
ต่อมามันก็มาฝันว่า อ่า มีนางฟ้ามาสอง สอง สองคนสององค์แม่นบ่ เพิ่นก็มา ร้องเพลงมา สองคนเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
ร้องรำทำเพลงมา เออมันก็เอามาซบนั่งมานั่งกับติดกับเฮาเลยนั่งลงเอาซบไหล
เออ
ซบบ่เขาบ่ได้หอมดอก <laughs> ก็ก็ซบไหลซื่อ
เออ
นั่งซบไหลร้องเพลงให้ฟังนะเอ้า บ่แม่นสี่ห้าบ่เนาะวันนี้ผู้หญิงสองคนเนาะ
เออ
วันสองสี่ห้าห้าสี่สองมันสะดอกว่า
โอ
เออ้
อืม
อืมคือแบบมีผู้หญิงมา เอ่อ
แม่น
ส่วนประเภทนั่นบ่
แม่น
ไปร้องเพลงอ่ะ
บ่เขาร้องเพลงมาหาผม
โอ้ร้องเพลงมา
แม่น
ห้องเพลงวันๆมาเลยสิ
อ่าบัดที่นี่หลังจากนั้นมาก่อนวันพระนี่ ก่อนวันพระ คืนก่อนวันพระนั่น
อืม
มาฝันว่า ก็ยังไปขายของอยู่ในตลาดในตลาดหนึ่งแหละคนหลายหลาย
อืม
คนมาอยู่ในหัน
อืม
ก็ มีพ่อใหญ่หนึ่งซองหา ซองหาอันพ่อเพชรอยู่ไสน้อพ่อเพชรอยู่ไสน้อ
อ๋อ
โอ้เห็นแล้วยืนอยู่กับ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะ
เออ
ปรากฏว่าผู้หญิงผู้นั้นน่ะเป็นผู้ที่มาบอกเลขอันสี่หกนี่ล่ะ
โอ้
อดีตนี่ล่ะ
อืม
ผู้ผู้มาบอก
โอ้บอกเลขแม่นๆนี่ละ
นี่ล่ะผู้บอกเล่นแม่นผู้มาบอกเลขดูดูนี่ล่ะ
อืม
ยืนอยู่กับเราเฮี้ยงกันอยู่
อืม
พอไงพอไงอ่า ปรากฏว่าเราเป็นเจ้าของตลาดให้ได้ดอก
อ๋อ
แต่เจ้าของสถานที่
อืม
ว่าเถอะ หากบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นเพิ่นมาก่อน
อืม อืม
เอ่อเพิ่นมาส่องหา เพิ่นบอกว่า เอา เอาสองล็อกเลยบ่วางสิ
โอ้คือคล้ายๆว่าเฮาสิไปเช่าที่เพิ่นนี่บ่
เอาสองล็อกเลยเด้อ แม่นเช่าที่
อืม
เพิ่นให้ที่สองล็อก
จับจองจับจองเออเอาเอาไปเอาไปเลยประจำไปเลยเจ้าเอาเลยเพิ่น สองล็อกหั่นบ่ผมเอาล็อกเดียววางสิผมผมเอาผมเอาล็อกเดียวสิเพิ่นว่า เอาไปเลยสองล็อกเพิ่นวางสิ
อืม
ฮะ ผมก็เล่นยางน้ำก้นเพิ่นเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ย่างไปเห็นบ่
เออ
ผมย่างน้ำก้นเพิ่นเอาอันป้าเอา เอาให้ยักล็อกนี่สองเพิ่นวางสิเนาะ
เออ
สองล็อกเลยเพิ่นวางสิเนาะ ห่วย มันต้องมีสองเลยเนาะ
อืม
เลขเข้าแล้ว
อ่า
เลขเข้าแล้วสองตัวแต่ว่าตัวใดตัวหนึ่ง
ฮะ
อืม
หันละ
อืม
เอ่อสิตีว่าจังไดหันละ
อืม
บัดที่นี่หลังจากนั้นมา คือผมนะย่างน้ำน้ำเท่านั้นไปนะ
อืม
เจ้าของสถานที่ไป ลบกลับมาปรากฏว่าเห็นอ่า อดีตนะ
อืม
แล้วแล้วแล้วไปเข้าห้องน้ำนะ ก็เลยเดี๋ยวเห็น อ่า อวัยวะเพิ่น
โอ
อิจิอิจุ
เป็น
้
ปุอิจิปิเนาะ
มันบ่มันบ่แม่นของผู้หญิง
เออ เออ
เออ
มันเป็นของผู้ชาย
โอ
เออ
เอ้ อ
ย่างมาเป็นเป็นผู้ชายย่างมา
บอแล้วยืน
เออยืนอยู่
เออ
อ๋อ
เอา เนาะว่าสิไปเว้าไปหลายว่าได้ของมันนี่เนาะ
<laughs>
มันออกอากาศ
เอาเอาฟังเอาเด้อ
ว่าได้
เอฟซี
เออ
ครับผมต้องเข้าใจเนาะครับ
ผมเลยว่าเอ้า มันเป็นที่เกเรแล้วโอ้ว่ามันหนึ่งบ่ฮะนี่วะ
โอ
อืม
ก็เลยว่าไม่
้
ก็เลย หนามันเนาะ
อ๋อ
เอาตีไป
เอา
สี่ห้า
ตัวไหน
สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้า
สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้า
เออ
อ่า บ่ได้บอกเลขเด้อ
สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้า
บอกตามความฝัน
เออ
ใครความฝันเนี่ยฟังซื่อเออคดี
คือ สี่หนึ่ง คือคือคือกันมันมันยอดลง แต่ว่าเพิ่นก็ให้ล็อกหนึ่งอยู่แล้ว
แมนครับ แมนบ่เพิ่นให้สอง
เพิ่นให้สองล็อกอยู่แล้วแต่พอไปเตียวแค่
เออแต่ว่าผมเอาล็อกเดียว
ล็อกเดียว
อ่า
ล็อกนี่มันก็เป็นสี่เหลี่ยม มันสองกับสองอยู่แล้วเห็นบ่
อ่า
ล็อกหนึ่งก็เป็นสี่เหลี่ยมตัว
เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพิ่น
เพิ่นบ่ได้ตีใส่ล็อก
เออ
เพิ่นบอกว่าให้
ให้สองล็อก
อ่า
ให้ให้ให้แล้วมาสองตัวหนึ่งอยู่แล้ว
อืมอืม
อืม
แต่ว่าผมว่าผมเอาล็อกเดียวผมวาจั่งซี่
อ๋อคือผู้หญิงกับน้ำสี่
มีน้ำสี่
แม่น
เออก็เลยมีสี่หนึ่งสี่สอง
อันอันแม่นอันนั้นมันก็จะไปตรงกันครับอัน
สี่ห้า
อ่าอันยายนั่นยืนยืน
อ่า เออยืนหัวย้อนลง
ยืนในห้องน้ำเอาหัวย้อนลง
<laughs> บาดนี้สี่หานี่ก็หมายความว่าผู้หญิงสองคน มาหาพ่อเพชรมาสบบา
แม่นครับ มันได้ตั้งแต่พูดแล้วผมว่า
อืม อ่า
เออ
อ่า
อ่า
โอ้ผู้ถือกุญแจมากอายุสี่สิบห้าบ่
แม่น
ประมาณประมาณสี่สิบกว่านี่แหละ
อ๋อมันสี่สิบหกบ่
บ่บ่บ่
ที่
เอาฮะไปมาว่าอยู่น้ำเหล็กตัวเดียวชุดจังหวัด
อืม
มันวนเนี่ยเขาเลขสี่นี่ไหม
อ๋ออืม
อ่า
เออ
สี่มาเจ็ดมาสิไหม
อ๋อ
แต่แต่ว่า <laughs> ตามความฝันเด้ออันนี้บ่แม่นบ่แม่นสิมาโจมน้ำก้นกันบ่แม่นเด้
ครับ ครับผมอันนี้เป็นความฝันเนาะเอฟ
เออ
ซี กับตีเอาน้ำ ครับผมอืม เอฟ ซี กับตีเอาน้ำที่หนึ่งอันนี้คือความฝันของพ่อเพชร
ครับ
นะครับเนาะ
ที่ความฝันให้ฟังซื่อๆบ่บ่ <laughs> บอกความฝันให้ฟังว่า
บ่ได้บอกเลขบอกเบอร์บอกความฝันให้ฟัง
บอกความฝันสู่ฟัง
ตีตามความฝันออกมาเป็น
ครับผม
ลักษณะนี้
อืมมันมีบทมีรางเนาะ
เนาะ ครับ
อืม
ก็
บอกความฝันสู่ฟัง
เอาไปเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะ
ครับผม
หามีโชค หาเพิ่นให้
เก้าสามหกสามโอ้ อ่า
เป็นตัวกัน
ของของแม่บ้านเก้าสามหกสามครับผม เก้าสาม หกสาม
อันนี้คือของพ่อเพชรครับพี่น้อง
อ่า
เอฟซี
แม่บ้านฝากมาครับพี่ซี่ครับผม
รูปแบบแนวทาง
อืม
ครับพี่น้องครับ
เลขมันเข้าเลยล่ะคิดว่า
ชุดสามตัวจะเป็นห้า
เขาแล้ว
แต่
แปดศูนย์
เพิ่นให้แล้วนะ
แต่แต่แต่สิแม่นตัวใดตอนนั้น
อืม อ่ะ
ชุดสามตัวห้าแปดศูนย์สองตัวสี่สองสี่ห้านี่สินะ ผู้ใดมักสี่ก็จะเป็นสี่หนึ่งสี่สอง
โอ้ เลขหลายตัวสิบ่จมบ่น้อย
สี่ห้า
เอฟ ซี
เอาฝันสองหลายเทียเนาะ
อืมเอา
ฝันที่แรกก็ห้าแปดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งแกว่าเจ็ดกับหนึ่งคล้ายๆกันก็เลยมีเก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง อ่าเจ็ดสิบแปดนี่คือยกป่าอยู่ในด่างขึ้น นะครับเนาะยกป่าอยู่ด่างขึ้นป่ามีเจ็ดมีแปดเพิ่นก็เลยว่า
เลขอะไรตัวดอกพี่น้องเลขหกคู่
อืม ครับผม
หกคู่ขอหลอก
โชคมาลำด้วยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
ครับหาไปเสี่ยงดวงเบิ่ง
อ่า
หามีโชคผู้ใดโชคนั้นก็
เนาะ ข่าวผู้ใดโชคมันเอาแคปหน้าจอไว้ครับเอฟ
ดีใจนำ ครับ
ซี ครับผม
มาโชว์ให้มาเนาะ
หาเห็นเห็นบ่
เห็นครับผม
ครับพี่น้องฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องรูปแบบแนวทางพ่อเพชรสิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
แคปหน้าจอจุดเอาไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม แนวทางพ่อเพชร